กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะของญาติธรรม แม่ต้อยนามสมมุติในภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวันขอรับ
พุทธธรรมนำทาง กฎแห่งกรรม ณ สวนธรรมิกราช พระยาธรรมิกราชได้กราบเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้ถามถึงข้อสงสัยว่า คนเรานี้ถ้าเราบอกให้ทำความดีอย่างเดียว แต่ไม่ได้ชี้ทางให้เขาเห็นทางกฎแห่งกรรม ด้วยนั้น มันจะทำให้เขาไม่เกรงกลัวต่อบาป เห็นคำสอนที่ชี้ทาง บอกทาง ก็ไม่นำไปปฏิบัติตาม แบบความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เราควรแสดงธรรมเรื่องกฎแห่งกรรมไปด้วย เพื่อเขาจะได้เกรงกลัวต่อบาปที่ได้จากการทำชั่ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอบพระยาธรรมิกราชว่า กิเลสของมนุษย์มันหนาทึบยิ่งนัก ถ้าเราแสดงธรรมในเรื่องพุทธธรรมอย่างเดียว เขาอาจจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ทำให้เขาประมาทต่อชีวิต ถ้าเราชี้ว่าทำอย่างนี้จะดี ทำอย่างนั้นจะดี ทำอย่างนี้จะได้รับผลชั่ว ได้พบเจอในสิ่งที่ไม่ดีและชั่ว จะทำให้เขาเกรงกลัวต่อการกระทำบาป เขาจะได้ไม่เผลอไปทำในทางที่ไม่ถูกต้อง ผู้ที่ได้พบทางธรรมแล้ว ก็จะเดินทางปฏิบัติ ในทางที่ดีต่อไป ไม่ประมาทในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะบางคนที่มีความรู้ทางธรรมแล้ว นำเอาธรรมของพระพุทธศาสนาไปแอบอ้าง เพื่อจะทำความชั่ว ก็จะเกิดบาปหนักแก่ตน พระองค์จึงเห็นดีเหมือนกัน ที่เราจะต้องแสดงธรรม แล้วชี้ถึงกฎแห่งกรรมให้เขารู้ด้วย ว่าถ้าทำไม่ดีจะเกิดผลไม่ดีอย่างไร พระยาธรรมิกราชจึงได้เปลี่ยนหัวข้อการแสดงธรรมว่า พุทธธรรมกฎแห่งกรรม เพื่อจะได้ เอากฎ แห่งกรรมนี้ไปเผยแผ่ต่อไป พระยาธรรมิกราชจึงเล่าเรื่องให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังว่า พระองค์ ได้เห็นชายผู้หนึ่งถูกคุมขังไว้ในที่มืด ไม่ใช่นรก แต่มองเห็นว่าเขาได้เคยปฏิบัติดี ได้ศึกษาธรรมดีแล้ว มุ่งมั่นดีแล้ว เคยเห็นที่สว่างแล้ว แต่กลับ ได้นำกิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำในตนอีก จึงถูกคุมขังไว้ในที่มืด ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาคงปฏิบัติในทางที่ไม่ดี เขาไม่รักษาความดีและโอกาสที่ดี โดยปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ และขณะที่จิตเขา เข้าถูกคุมขังนั้น ก็มีควายดำตัวใหญ่ คอยขวิดอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น คนที่มีความรู้ทางธรรมดีแล้ว แต่ยังทำชั่วอยู่ ก็จะได้รับผลผลกรรมนั้น และจะได้นำความรู้นี้มาบอกและเผยแผ่ต่อไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กล่าวว่า เมื่อบุคคลทำกรรมอะไรไว้ บุคคลนั้นต้องได้รับผลของการกระทำของตนเอง บุคคลไม่รู้ค่อยๆศึกษา เรียนรู้ค่อยๆปฏิบัติไป ผิดบ้างถูกบ้างก็สามารถเรียนรู้ได้ ผู้ที่มีความรู้มากมาย ยังปล่อยให้ตัวเอง ตกอยู่ในความทุกข์ รู้แล้ว นำธรรมไปแอบอ้าง ไปทำชั่ว บุคคลเหล่านี้ก็ย่อมจะต้องชดใช้กรรมของเขา และถูกคุมขังอยู่ในที่มืดนั่นเอง เพื่อชดใช้กรรมของเขา บุคคลทำชั่วโดยไม่ตรึกตรอง สร้างแบบของการอาบัติปราชิก จะต้องตกนรกแน่นอน ผู้ยังมีความเกรงกลัวต่อบาปอยู่ เขาจะต้องไปชดใช้กรรมในที่มืด เขาจะต้องเจอกับควายสีดำตัวใหญ่ ขวิดอยู่เรื่อยๆ เขารู้ทุกอย่าง เพื่อจะได้ไปอยู่ในที่ต่ำ มีความลุ่มหลงในผู้หญิง ทำให้ตนต้องสึกออกไป ผู้หญิงเปรียบเสมือนเขาควาย คอยขวิดคอยทำลาย สิ่งซึ่งเป็นเสมือนแสงสว่างนำทาง และทำลายเส้นทางที่สว่างแห่งตน ทำลายดวงจิตของเขา เขาจะต้องชดใช้กรรมอย่างนี้ต่อไปอีกนาน ขึ้นอยู่กับกาการกระทำของเขา ทำมากหรือน้อย รุนแรงหรือไม่ ผลของกรรมต้องพบแน่นอน จงอย่าประมาทต่อชีวิต พยายามหาช่องว่างในทางการทำชั่วได้ อย่าคิดว่าทำผิดเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก ค่อยแก้ไขภายหลังก็ได้ ในโลกของมนุษย์ คนฉลาดมีสองแบบ คือคนที่ทำประโยชน์กับโลก สังคมและตนเอง คนอีกแบบหนึ่งก็จะนำความฉลาดไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหลอกลวง ผู้อื่น ทำให้สังคมเดือดร้อน จะต้องรับผลของการกระทำที่ไม่ดี ในทางธรรมก็มีสองแบบเหมือนกัน แบบที่หนึ่ง ก็นำความฉลาดของตนไปทำให้ตนเองพ้นทุกข์ ให้คนอื่นพ้นทุกข์ มีความสุข แบบที่สอง ก็นำความฉลาดไปสร้างกรรมให้แก่ตนเอง ผู้อื่นและสังคม โดยการปกปิดความชั่ว หาช่องว่างหาประโยชน์จากคนอื่น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กล่าวกับพญาธรรมิกราชว่า จงนำธรรมนี้ไปเผยแผ่เพื่อให้บุคคลที่จะก่อกรรมทำชั่ว ไม่ได้ก่อเพิ่ม เพื่อไม่ให้เขาทำผิดมากขึ้น คนที่ผิดมากจะได้รับโทษมาก คนที่ทำผิดน้อยก็ได้รับโทษน้อยตามกรรมของตน ทำอะไรผิดแล้วจะไปแก้ไขภายหลังนั้นไม่ดี เจตนาทำกรรมแล้วต้องรับผลกรรมเป็นธรรมดา กฎแห่งกรรมไม่สนใจใครหรอก เขาเที่ยงธรรมเที่ยงแท้ เขาไม่รับสินบนใคร ทุกคนต้องรับกฎข้อนี้ ทุกคนต้องรับผลกรรมอย่างแน่นอน รู้แล้วทำตาม ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าทำผิด ไปทำความไม่ดี จิตจะตก อยู่ในที่ต่ำ คนที่กำลังทำไม่ได้ ทำไม่ดี ก็หยุดทำเสีย เมื่อตนมีโอกาสฟังธรรมหรือศึกษาธรรมแล้ว ทำความดีแล้ว ต้องรักษาธรรม ถ้ารักษาธรรมนี้ไม่ได้ ก็อย่าทำชั่วให้มากกว่านี้ เมื่อเรารู้และเข้าใจแล้ว ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น จงรักษาโอกาสนี้ให้ดีที่สุด แต่บางคนรู้แล้วเข้าใจแล้วแต่ไม่ทำ ทำชั่วมากกว่าเดิม ทุกอย่างที่รู้แล้วแล้วยังทำชั่ว อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ จะเป็นการทำให้จิตใจเราตกต่ำลง กฎแห่งกรรม คุมเข้มมาก ไม่มีใครช่วยใครได้ ถึงแม้จะเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดที่รักและหวังดี เมื่อทำไม่ดี ก็จะไม่สามารถช่วยได้ บุคคลใดก็ตาม ถ้าเลือกทำกรรมไม่ดี ทุกคนจะต้องชดใช้กรรมนั้นเป็นธรรมดา ฉะนั้นทางที่ดี อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีเลยเป็นดีที่สุด ทุกวันนี้พระภิกษุผู้เรียนธรรมอย่างชัดแจ้งแล้ว แต่ไม่สามารถทำให้ถูกต้องได้ แต่ปล่อยให้ตัวเองกลับไปทำกรรมไม่ดีอีก มีความรู้มาก กรรมก็หนักมาก จึงทำให้ชีวิตต่ำมาก ต้องชดใช้กรรมนั้นเป็นธรรมดา เรื่องของกฎแห่งกรรมนี้ คือกฎของผู้รู้ดีทุกอย่าง แต่ยังไปทำบาปทำกรรมหนักกว่าคนที่ไม่รู้ คนที่ไม่รู้เขายังพอจะแก้ไขได้ แต่คนที่รู้มากยังทำกรรมหนักนั่นแหละจะผิดมาก ทุกคนควรจะเข้าใจแล้วนะ ในการฟังเรื่องกฎแห่งกรรมนี้ ทำให้ข้าพเจ้า รู้สึกเห็นจริงและกลัวในการทำบาปกรรมแล้ว ต่อไปข้าพเจ้าก็จะหยุดทำกรรมที่ไม่ดี จะพยายามทำกรรมที่ดี เพื่อจะได้มีความสุข ไม่มีความทุกข์ ต่อไปในภายภาคหน้า สาธุ ขอให้การปฏิบัติดีทำดี พูดดีของข้าพเจ้าจงได้รับผลดีมีความสุข ทั้งชาตินี้และชาติหน้าด้วยเทอญ
ขออานิสงส์ผลบุญจากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่แม่ต้อยนามสมมุติด้วยเทอญ